ซึ่งสะสมของโบราณเถื่อน ชัยรับงานนี้เพราะต้องการใช้หนี้ดำกับก้องเพราะเห็นเงิน ส่วนอ้นไม่อาจปฏิเสธได้ และเล็กแค่เด็กที่ถูกลากเข้ามาในเรื่อง โดยไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่กำลังจะตามมา เมื่อถึงลานวัดที่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ขึ้นรกทึบ ทุกคนรีบลงจากรถและคว้าไฟฉายคนละกระบอก มุ่งหน้าสู่อุโบสถที่อยู่ตรงกลางของวัด เสียงจิ้งหรีดและกบร้องแข่งกันอยู่ในความเงียบ ขณะที่ย่างเท้าเข้าไป ความรู้สึกบางอย่างเริ่มแผ่ซ่าน เหมือนมีสายตาหลายคู่จ้องมองพวกเขาจากทุกมุม ดำหัวเราะอย่างไม่กลัวอะไร และพูดล้อเลียนเศียรพระซ้ำๆ แต่ก้องเริ่มตัวสั่น แม้จะไม่พูดอะไรแต่สีหน้าของเขาบ่งบอกชัดว่าไม่สบายใจ เมื่อเข้าไปถึงหน้าอุโบสถ บานประตูไม้เก่าปิดสนิท ผนังด้านนอกมีรอยดำเหมือนรอยไฟไหม้เก่าๆ แต่ที่สะดุดตาคือเศษกระดูกขาวซีดเล็กๆ กองอยู่ตรงบันไดหน้าทางเข้า อ้นมองแล้วรู้ทันทีว่ามันคือกระดูกมนุษย์ และสะดุ้งและถอยหลังไปติดกำแพง แต่ชัยไม่สนใจ เขาสั่งให้ดำใช้ชะแลงงับประตูออก เมื่อประตูเปิดออก